มาผ่อผลงานครับ 3 คืนครบกำหนดเรียบร้อยแล้วครับ 3 คืนครับ ป๊าด เนี่ยครับ หน่อส้ม หน่อไม้ดองด่วนครับ จิมผ่อก่อน ใจ๊ได้ครับ ส้มปอดี อันนี้เป๋นหน่อส้มด่วน หน่อส้มใหม่ปี่น้อย เยียะไว้ 3 คืนแล้วนะครับเนาะ วันนี้ปี่น้อยจะลองมาคั่วหน่อส้มหื้อป้อแม่ปี้น้องผ่อครับ เป๋นหน่อส้มใหม่ หน่อส้มด่วนเนาะครับเนาะ สับวันนั้นได้ 3 คืนพอดีครับ ส้มหมอกเหมาะนี่ครับ เยียะได้หลากหลายเมนูนะครับ จะคั่วหน่อส้มก็ได้ จะยำหน่อส้มใส่น้ำปูก็ได้นะครับ จะแก๋งใส่ไก่ ใส่จิ๊น ใส่หมูได้หมดครับ เนี่ยครับ ปี่น้อยตั้งน้ำละไว้นี่ครับ ต้องต้มก่อนนะครับ น้ำปี่น้อยเอาทิ้งส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ปี่น้อยเติมน้ำเปล่าไปครับ ต้องต้มหื้อมันหายหืนหายหืนก่อนนะครับเนาะ ต้มละไว้นี่ครับ ทำอย่างอื่นก่อนครับ อันนี้เป๋นหมูสามจั้นครับ นี่ปี่น้อยจะคั่วซอยบางๆ หน้อยนะครับเนาะ บางๆ นะ ใส่หมูหลายๆ ครับ มันลำย้อนหมูนี่เนาะครับเนาะ คั่วหน่อส้ม หน่อส้มใหม่ แก๋งใส่เห็ดถอบ แก๋งใส่ไก่ โอ้ ลำครับ ใผอยากกิ๋นนัก สั่งมาร้านปี่น้อย สั่งปี่น้อยได้นะครับ ปี่น้อยเยียะหื้อกิ๋นครับ เพราะว่าร้านปี่น้อยนี่จะเยียะเป๋นแบบอาหารต๋ามสั่งนะครับเนาะ มีวัตถุดิบปี่น้อยก็สามารถเยียะหื้อได้หมดนะครับ จะออกแนวอาหารต๋ามสั่ง แก๋งทีละหม้อ ผัดทีละหม้อ ละจานนะครับเนาะ บ่ได้แก๋งละไว้นะครับเนาะ แต่บางส่วนบางสิ่งบางอย่างก็แก๋งละไว้ครับ พวกแก๋งฮังเล พวกจอผักกาด อย่างประมาณนี้เนาะ แก๋งอ่อมจิ๊นนี่นะครับเนาะ เพราะว่าพวกนี้มันใจ๊เวลาเมินครับ ต้องต้มต้องเคี่ยวเนาะ มันนุ่มมันเปื่อยครับ แต่พวกแก๋งแค แก๋งอะหยังทั้งหลายทั้งปวง ปี่น้อยทำเป๋นหม้อ หม้อใผหม้อมันครับ เพราะฉะนั้นอยากกิ๋นเผ็ดกิ๋นจางกิ๋นเก็ม บ่กิ๋นนั่นบ่ใส่นี่ บอกปี่น้อยได้ครับ เรียบร้อยครับ ปี่น้อยเตรียมหมูไว้เรียบร้อยแล้ว หั่นหมูไว้ น้ำก็เดือดพอดีนะครับ บางทีก็เปเลอแล้วครับ นี่ครับ ขาวโจ๊ะโพะ เอาพริกมาจี่ครับ นี่ครับ ใค่เผ็ดก็เอาพริกมาจี่ ว้า ซื้อหวยก็ถูกพี่น้องครับ โอ้ จ๋ำเป๋นกิ๋นยำหน่อส้ม แต่ว่ามันแลงก็ปัดน้ำพริกน้ำปูครับ ซาบน้ำปูติดตึ้งอยู่เลย อันนี้จะเป๋นพริกหนุ่มนะครับ พริกหนุ่ม ร้านปี่น้อยจะต๋ำน้ำพริกหนุ่มครกต่อครกนะครับ บ่ได้ต๋ำละไว้นะครับ อันนี้ปี่น้อยจี่พริกไว้ ลอกปอกเปลือกออกถ้าไว้บ่ดายนะครับ ถ้าเฮาต๋ำละไว้เมินมันจะส้มจะบูดนะครับเนาะ พวกน้ำพริกหนุ่มพวกนี้มันบูดเร็วครับ เสียเร็ว เหมือนต๋ำมะเขือก็เหมือนกั๋นครับ ต้องต๋ำครกต่อครก มันถึงจะได้ลำนะครับเนาะ พริกกะจี่แล้วครับ ประมาณนี้ปอแล้วครับ มันจะได้หอมนะครับเนาะ อ่ะ หมูก็หั่นแล้ว นี่ต้มเมินๆ นะครับ ต้มเมินๆ เหมือนเฮาแก๋งเลยครับ อั้นบ่ได้มันจะหืนนะครับเนาะ นะครับ ต้องต้มเอาความขืนความหืนมันออกนะครับ ต้มน้ำไว้นี่ก่อน มาต๋ำพริกถ้าครับ น้ำคั่วหน่อส้มบ่มีหยังครับ ใส่กระเทียมไป ต๋ำกระเทียม พริกหูดใส่เลย แล้วแต่มักแต่ชอบ มักเผ็ด หรือว่าบ่เผ็ดก็อั้นนะครับ เยียะง่ายๆ เนาะครับเนาะ แต่รสชาติมันสุดยอดนะครับ ลำครับ หน่อส้มใหม่นี่แก๋ง โอ้ กึ๊ดเถิงหาสมัยเยียะกับไฮ่กับนาเนาะครับเนาะ สมัยนั้นปูป๋ามันหลายครับ เติกนานี่ป้อ ปูป๋าได้ป๋าเล็กป๋าน้อยมานักขนาด อี่นงอี่เหนี่ยวนะครับเนาะ อี่เหนี่ยวป๋าเล็กป๋าน้อย ได้กุ้งได้หยังมาแก๋งใส่หน่อส้มใหม่ โอ้ ลำครับ ภาพบรรยากาศแบบนั้นบ่ค่อยจะหันแล้วเนาะครับเนาะ ในเดี๋ยวนี้เปิ้นใส่ปุ๋ยใส่ยากั๋น ป๋าเล็กป๋าน้อยต๋ายหมดครับ อี่เหนี่ยวก็บ่หัน เดี๋ยวนี้ หลกกล้าปลูกนาก็ตึงบ่หันนะ แต่ก่อนซ่อนม่วนใบม่วนบอนเนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ สมัยนั้นก็ตึงม่วนจ๊ะครับ เนี่ย สมัยเป๋นบ่าวน้อยบ่าวแถวเนี่ย อายุ 16 17 นี่ โอ้ ก๋างต้งก๋างนามีหั้งกับของกิ๋นครับ ปูป๋าก็หลาย เมื่อคืนเซาะป๋าส่องปูม่วนใบม่วนบอด ใส่เบ็ดใส่ไซนี่ท้อ สบายมาก อ่ะ เต้าอี้ก็ปอแล้วครับ เดี๋ยวเพราะว่าเฮาไปผัดแหมกำเนาะครับเนาะ ปิดแก๊สเลยครับ น้ำบ่เอานะครับ ไปเฮียนเอาน้ำมันออกก่อน มาเริ่มกั๋นเลยครับ ปี่น้อยใส่น้ำมันไปหน้อย หล่อหื้อหมูมันอันนี้เนาะครับเนาะ นะครับ หล่อน้ำมันออกจากหมูครับ คั่วหน่อส้ม ถ้าต้มนี่เรียบร้อยปุ๊บ จะยำใส่น้ำปูก็ลำนะครับ บางคนเปิ้นบ่เกยกิ๋นนะครับ แต่ว่ามันเมนูนี่ลองเยียะผ่อ เดี๋ยวปี่น้อยจะเยียะหื้อผ่อนะครับเนาะ ละไว้นี่ก่อนครับ หื้อหมูมันเป๋นเหลืองๆ ได้น้ำมันจากหมูนะครับเนาะ มันจะหอมครับ หื้อมันได้ประมาณสีประมาณนี้ครับ มันจะได้น่ากิ๋นเนาะ ดีน้อยนะครับเนาะ เอาพริกตี้เฮาต๋ำ มีกระเทียมกับพริกเนี่ยเอาใส่เลยครับ เอาไปผัดไปคั่วหื้อมันหอมๆ เลยครับ อ่ะ เผ็ดๆ หน่อย ผัดหอมๆ ครับ กับข้าวบ้านเฮาเยียะง่ายๆ นะครับเนาะ บ่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่วิธีก๋านทำแตกต่างกั๋นต๋อนนะครับ หอมแล้วก็ใส่เลยครับ อันนี้ตี้เฮาไปต้มไว้แล้วนะครับเนาะ ใส่เลยครับ ใผเยียะกับข้าวเมืองจ้าง ใผเยียะกับข้าวเหนือบ่จ้าง มาติดต๋ามมาผ่อปี่น้อยนะครับเนาะ นะครับ ลูกหลานเปิ้น เด็กใหม่รุ่นใหม่สมัยนี้เยียะกับข้าวกับป๋าบ่ค่อยเป๋นค่อยจ้างนะครับ มีตังค์ก็ซื้อเอาเนาะ สบายดี เนี่ยครับ คั่วหน่อบ้านเฮา คั่วหน่อส้ม ใส่ก็หอมนะครับ หน่อส้มนี่มันสุก เฮาต้มแล้วนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องผัดเมินนะครับ ผัดหื้อมันแห้งๆ หน่อย มาปรุงรสกั๋นครับ ใส่ชูรสไปเหียน้อยครับ ใส่ผงปรุงรสไปเหียน้อย ใส่อีกนะครับ วันนั้นปี่น้อยใส่เกลือน้อยเดียวนะครับเนาะ ต๋อนปี่น้อยเยียะ ต๋อนปี่น้อยดองหน่อไม้นะครับเนาะ ปี่น้อยจะใส่น้ำป๋าไปเหียน้อย เอากลิ่นเปิ้นนะครับเนาะ โอ้ น้ำป๋าสวบใส่กระทะฮ้อนๆ นี่แล้วมันจะหอมขึ้นมาเลยครับ อันนี้ก็เป๋นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ มันจะหอมขึ้นมาเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ หน้าต๋าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวปี่น้อยจะตักใส่ถ้วยใส่จานหื้อผ่อนะครับเนาะ เป๋นใดพ่องครับ ง่ายก่อครับ สามารถไปเยียะกิ๋นกั๋นตี้บ้านได้นะครับเนาะ นี่เหมาะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ยำหน่อส้ม ร้านปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำครับ เป๋นหน่อส้มใหม่หน่อส้มด่วนนะครับเนาะ จะสั่งยำแบบใส่น้ำปูก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ หน้าต๋ามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผักเครื่องเคียงมันนะครับเนาะ อันนี้บ่าถั่วปี่น้อยก็ปลูกคนเดียวครับ อันนี้ก็ผักหนองบ้านเฮาครับนี่ ผักหนองอ่อนๆ เลยครับ ขาดบ่ได้กับกอมก่อนี่แหละครับ กอมก่อก็มีครับ อันนี้เป๋นบะเขือ บะเขือกรอบ บะเขือพลอย บะเขือกรอบนะครับเนาะ เนี่ยครับ อันนี้จ๋ำเป๋นทำดีไถ่โต้ษหื้อหน้อย แต่ว่าเสี้ยงหลายไปหน้อย <laughs> เล่นหวยหลายแต่ว่าครับ กะว่าจะเป๊ะมันสักงวด เป๋นว่าบ่ได้ต๋ำพริกต๋ำปูไปแล้วรอบแล้ว วันนี้กิ๋นยำหน่อส้ม <laughs> ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้านนะครับ ปี่น้อยยินดีต้อนรับนะครับ อยากกิ๋นกับข้าวเมืองๆ เมืองใบ้เมืองบอนกับร้านปี่น้อยนี่แหละครับ ทักทายมาครับ แวะเวียนมาอุดหนุนปี่น้อยได้นะครับ ปี่น้อยเปิดร้านทุกวันนะครับ หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับเนาะ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ สวัสดีครับ